สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถคลาสสิกรุ่นหนึ่งที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน นั่นก็คือ Volkswagen Kamrann Ghia Type สามสิบสี่ ถึงแม้ชื่อ Karmann Ghia จะเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่คนรักรถคลาสสิก แต่ Type สามสิบสี่ นั้นแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงมันเป็นเวอร์ชั่นที่ใหญ่กว่าดูภูมิฐานกว่า และมาพร้อมดีไซน์ที่เฉียบคมเหมาะกับคนที่มองหารถที่ทั้งหายากและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว Volkswagen Kamrann Ghia Type สามสิบสี่ เปิดตัวครั้งแรกในปีคศศาลา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยสร้างขึ้นบนโครงสร้าง Type สาม ซึ่งต่างจาก Karmann Ghia รุ่นดั้งเดิมที่ใช้พื้นฐานจากบีเทิลอย่างสิ้นเชิงตัวรถมีเส้นสายที่คมและเหลี่ยมสันมากขึ้น ดูทันสมัยและหรูหรายิ่งกว่าเดิม จุดเด่นสำคัญคือการออกแบบด้านข้างแบบสไตล์วงเล็บ หรือที่เรียกว่า bracket shape ซึ่งทำให้เสา C-pillar ดูโฉบเฉี่ยวและแตกต่างจากรถทั่วไป ผู้ออกแบบรถรุ่นนี้คือเซอร์จิโอ ซาตาเรลลี่จากสำนักออกแบบเกียร์ประเทศอิตาลี ซึ่งเขาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังรถคูเป้สุดหรูหลายรุ่น จึงไม่แปลกที่ Karmann Ghia Type สามสิบสี่ จะมีอิทธิพลจากรถอิตาลีอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นแนวเส้นที่เฉียบคม หรือสัดส่วนของตัวถังที่ดูลงตัวและมีระดับ ด้านหน้าของรถดูเรียบง่ายแต่หรูหราด้วยไฟหน้าคู่ทรงกลมกระจังหน้าขนาดเล็กและกันชนโครเมียมเส้นบางๆด้านข้างของรถโชว์ความโดดเด่นของดีไซน์ bracket ได้อย่างชัดเจนโดยเฉพาะเส้นสายที่ไหลจากเสากลางไปถึงท้ายรถ ซึ่งทำให้รถดูมีมิติและไหลลื่น ท้ายรถก็มีการออกแบบที่สะอาดตาและสวยงาม พร้อมไฟท้ายทรงเพรียวและฝากระโปรงเครื่องยนต์ด้านหลังที่เรียบหรู สำหรับสมรรถนะนั้น Type สามสิบสี่ ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความเร็ว แต่เน้นความนุ่มนวลและความสบายในการขับขี่ ใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรแบบ flat four ระบายความร้อนด้วยอากาศติดตั้งอยู่ด้านหลังของรถให้กำลังประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบสี่ แรงม้าขึ้นอยู่กับเวอร์ชั่นของแต่ละปี และจับคู่กับเกียร์ธรรมดา สี่ จังหวะถึงแม้พลังจะไม่ได้แรงมากแต่รถคันนี้ขับขี่ได้อย่างราบรื่นและมั่นคง มีสมดุลที่ดีเยี่ยมและรู้สึกปลอดภัยในทุกโค้ง ห้องโดยสารภายในของ Type สามสิบสี่ ถือว่าหรูหราเกินหน้ารถโฟล์คสวาเกนรุ่นอื่นในยุคนั้น เบาะนั่งบุหนังหรือวัสดุไวนิลเกรดสูง แผงหน้าปัดเรียบง่ายแต่ใช้วัสดุคุณภาพและตกแต่งด้วยโครเมียมจริงทำให้รู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในรถหรูมากกว่ารถโฟล์คธรรมดา มาตรวัดต่างๆอ่านง่ายและจัดวางอย่างลงตัวอีกทั้งยังมีออปชั่นเสริมที่ล้ำยุคในสมัยนั้น เช่นซันรูฟไฟฟ้าซึ่งหาได้ยากมากในรถโฟล์คทั่วไป โฟล์คสวาเกนผลิต Type สามสิบสี่ ทั้งหมดเพียงประมาณ สี่หมื่นสองพัน คันระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า และไม่มีการจำหน่ายอย่างเป็นทางการในสหรัฐอเมริกา ทำให้รุ่นนี้กลายเป็นรถหายากมาก โดยเฉพาะนอกทวีปยุโรปด้วยเหตุนี้จึงกลายเป็นที่ต้องการในหมู่นักสะสมรถโบราณ ที่ชื่นชอบในดีไซน์และความพิเศษของมัน การได้ครอบครอง Type สามสิบสี่ ในปัจจุบันนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะอะไหล่หลายชิ้นหายากและราคาสูง แต่สำหรับคนที่หลงใหลในเสน่ห์ของรถคลาสสิกแล้ว มันคือความภาคภูมิใจเป็นรถที่คนจำนวนมากไม่รู้จักและเมื่อเห็นก็ต้องหันกลับมามองซ้ำ เพราะมันแตกต่างและสวยในแบบเงียบๆ Kamrann Ghia Type สามสิบสี่ คันนี้คือภาพสะท้อนของช่วงเวลาหนึ่งที่โฟล์คสวาเกนพยายามเข้าสู่ตลาดรถหรูระดับกลาง ด้วยดีไซน์จากอิตาลีวิศวกรรมจากเยอรมันและความมหายากที่ทำให้มันกลายเป็นสมบัติที่คนรักรถต้องการ ความลงตัวของเส้นสาย bracket style ด้านข้างรูปลักษณ์ที่สง่างามและความประณีตของรายละเอียดคือสิ่งที่ทำให้รถคันนี้มีเสน่ห์เหนือกาลเวลา ถ้าคุณมีโอกาสได้เห็นมันในชีวิตจริง อย่าลืมเดินวนไปรอบๆชมทุกมุมอย่างละเอียดเพราะนี่ไม่ใช่แค่รถคลาสสิกอีกคัน แต่มันคือศิลปะบนสี่ล้อที่สื่อถึงรสนิยม ความพิถีพิถันและจิตวิญญาณของยุคทองแห่งการออกแบบรถยนต์ ขอบคุณที่รับชมครับ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวของรถหายากและน่าสนใจแบบนี้อีกในอนาคต แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ